และแล้วเราก็มาถึงที่เขาจุกนะครับ วันนี้เรามาเที่ยวเขาจุกกัน อำเภอแกลงนะจังหวัดระยองนะครับวันนี้นี่ก็คือป้ายนะครับ เรากำลังเดินไป ใกล้หน่อยนะครับ ซึ่งจะไปตั้งเต็นท์กันบริเวณใกล้แม่น้ำนะครับ ก็สำหรับ Camping นี่ใช้งบประมาณไม่ค่อยจะเยอะส่วนมากจะไปเยอะพวกของตกแต่งพวกเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยถ้าเรามีพร้อมเราก็ สามารถเอาไปได้นะครับ ทุกอย่างเอาไปได้หมดเลย แล้วก็มีแค่ค่าเช่าที่ ถ้ามีครบก็แค่มีแค่เช่าที่คือจบเลย ถ้าเราไม่มีก็เช่าของเขาได้ เขามีทุกอย่างนะ ตอนนี้ก็เป็นบริเวณที่เราจะไปกางเต็นท์กันครับ วิวสวยๆนะครับ โอ้โห กับริมน้ำนะครับ นี่ที่เราเต็นท์ทุยเราตั้งเต็นท์อยู่นะครับ นี่ครับ นี่คือด้านหน้าเต็นท์ที่เราสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แม่สุดยอดจริงๆ แล้วก็มาหาขนมอะไรนั่งกินไปเรื่อยเปื่อยนะดู เขาไม่ได้จ่ายนะครับ อย่าไปพูดถึงนะครับ นี่มีการป้อนกันนิดนึงนะครับ อันนี้ก็ไม่ยอมแบบอาย ตบไปทีนึง แซบหลายนะครับ กินอิ่มหนำสำราญนะครับ เป็นขนมเล็กๆน้อยๆนะครับ นั่งชมวิวนี่ก็ถ่ายรูปกันนะ นี่ ถ่ายไม่รู้ว่าโดนใจเขาป่ะ โดนใจเจ๊เขาป่ะ นี่เอาให้ดูเป็นไง สวยหรือเปล่า เจ๊บอกว่าโอเค เรียบร้อย นะจัดไป แล้วเปลี่ยนมุมกันบ้างนะวันนี้คือการถ่ายรูปริมแม่น้ำนะครับ ดีไม่ถีบตกน้ำทุยไม่ใช่ โอเค นี่ก็หามุม ไปเรื่อยๆนะมุมซ้ายมุมขวาหน้าหลังนอน แล้วแต่อันนี้ก็คือพวก เข้าค่ายนะครับสำหรับนักเรียนแบบต่างชาติอะไรอย่างนี้ มันพูดภาษาอังกฤษกันเต็มไปหมดเลยนะ แล้วตอนเย็นก็ทำอาหารอะไรกินนะครับ ซึ่งเป็น อะไรเนื้อย่างอะไรประมาณนี้ แล้วก็ นี่กุ้ง แล้วก็ปลาหมึกเนี่ย นี่คือแม่ค้าเอาใช่ แม่ครัว ทำคนเดียวนี่ก็ตอนเย็นละมืดละ บรรยากาศที่แบบ โคตรดีคือของจริงโคตรดี ที่นี่ นี่ก็เป็นเต็นท์ที่พี่ข้างๆนะครับเรามาด้วยกันนะ ลืมบอกไปนะ อันนี้ก็ ทำกันไปเรื่อยเปื่อยเลย มาตกกลางคืนแล้วก็แบบ ใส่กันยับเลยกินนู่นกินนี่นะ ที่ขาดไม่ได้คือแอลกอฮอล์นะ ซึ่งเป็นอะไรที่โคตรตลปัดเลย ตื่นเช้ามาเป็นบรรยากาศที่ สดใสนะครับ สวยมากแล้วก็แบบ น้ำค้างนี่เพียบ คือแบบอยู่ใกล้น้ำอะเนาะมันแบบ มี ละอองน้ำเต็มไปหมดเลย แล้วก็โอ้โหยามเช้านี่ เราก็ต้องหาเก็บของเมื่อคืนนี่เลยแบบว่าเละนะเละไม่เป็นขี้เละไม่ใช่เละไม่เป็นโจ๊กนะครับ โอ้โหคือแบบสภาพที่แบบ เกลี้ยงอ่ะ นี่กูต้องมาเก็บเองเนี่ย ทุกอย่างเต็มโต๊ะไปหมดเลย ไม่รู้ว่าของใครเป็นของใครแล้วตอนนี้ทิ้งหมดเลย ทิ้งขยะขยะอันไหนไม่เอาโยนอันไหนเอาโยนเอาไม่ใช่ อันไหนไม่เอาก็เก็บใส่ถุงดิ โอ้ไปเรื่อย นี่ หาไปทั่ว นี่ตอนเช้าแม่ครัวก็มาทำ กับข้าวริมแม่น้ำอีกแล้วนะเป็นแม่นาคนะ นี่นะ เป็นขนมปังแล้วก็เบรกฟาสต์อะไรของเขาก็ไม่รู้คือภาษานั่นแหละ เอาเป็นว่าอร่อยจริง อย่าบอกใคร อันนี้ก็บูถ่ายไปเรื่อยนะ วิวสวยๆนะชอบเก็บอะไรที่แบบ วิวดีๆเนี่ยนี่ครับก็มีไข่ต้มนะ แล้วก็ตอกไข่นะอ้าวไข่ไม่แตกครับจังหวะนี้เอาไข่ฟองมาแตก นะถึงจะแตกเป็นไงสุดยอดล่ะ <laughs> เป็นไปได้ นี่นะโอ้โหเบรกฟาสต์นะอาหารฝรั่งนะแต่นี่อยู่เมืองไทยนะเจ๋งสุดละกูเป็นอะไรกูถ่ายแต่ วิวเนี่ย มือไม่เคยอยู่นิ่งเลย เต็มโต๊ะไปหมดเลย นี่ อันนี้เสร็จแล้วเป็นเบรกฟาสต์กับไข่ดาวนะครับแล้วก็ไส้กรอกแล้วปูอัดนะ อันนี้ก็อีกจานหนึ่งนะครับซึ่งยังไม่เสร็จ อะไรปะอะไรตกอ๋อซอส <laughs> นึกว่าอะไรหยดๆอยู่ อันนี้ก็นั่งกินกันนะครับ กับพี่มาทั้งหมด4คนนะครับนี่เรามีแก๊งไปด้วยนะ ซึ่งเป็นอะไรที่ โคตรสนุก แบบว่า พอ ไม่รู้เรื่องแล้วก็แบบ เละเทะไปหมดต่างคนต่างเละ มีแต่ผมคนเดียวที่มันเละเลยมั้ง เอาเป็นว่าไม่มีใครรู้แล้ว คือตัวเองยังไม่รู้เลยเนี่ย ก็นั่งกินกันไปนะครับชิวๆนะครับตามแบบ ยังไม่รีบนะเขาเรียกว่ายังไม่รีบกลับนะ กินอะไรให้เสร็จอิ่มก่อน ถึงเราจะไปได้นี่ กินกันไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรมากนะ คิดได้มากนะครับการ Camping นะเป็นอะไรที่โคตรดีที่สุดแล้ว แล้วก็ หนึ่งเลยได้พักผ่อนนะหาเวลาหยุดมาพักผ่อนมาเที่ยวมา Camping อะไรกันดีกว่า คือการงานอะไรก็อย่าไปทำเยอะนะ ยิ่งพวก โรงงานนี่ลาหยุดไปเถอะ พักผ่อนมั่งทำเยอะเดี๋ยวเสียสตินะ จะกลายเป็นคนที่แบบ เบลอภาษาชาวบ้านเรียกเบลอ คล้ายๆแบบสมองไม่รับรู้ แล้วก็ตอนนี้ก็ กำลังจะกลับแล้วเตรียมเก็บของ ทุกอย่างนี่แบบต้องเก็บให้หมดอ่ะคือแบบ ห้ามทิ้งไว้นี่เนี่ยคือมันมาไกลนะครับ ซึ่งเราไม่รู้ว่า จะลืมอะไรไว้ที่นี่หรือเปล่าแบบกังวลอยู่ตลอดเวลาเวลาเก็บของนะ ตอนมานี่มาแบบยังพร้อมบางทีก็ไม่พร้อมมั่ง อะไรนิดหน่อยที่ขาดไปก็พวก ปลั๊กไฟอะไรเงี้ยลืม ที่เหลืออะไรขาดอะไรไม่ได้ก็ที่สำคัญก็คือเต็นท์นะครับ เต็นท์เนี่ยที่พักที่นอนต้องมีก่อน นะ โอเคเก็บไปหมดเก็บทุกอย่างช่วยๆกันเก็บ ไปเรื่อย ใครที่ไม่มีเวลานะก็หาเวลามาพักผ่อนนะครับ พักสมองนะ อย่าไปเครียดอย่าไปเครียดกับงานมากอย่าไปสนใจงานมากอย่าไปรักงานมาก ต่อให้เราทำงานเยอะก็มันไม่ดีต่อสุขภาพ นะ หาเวลาว่างสักเสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยคืนหนึ่ง หรือสัก2 คืนอะไรอย่างนี้แล้วแต่คน โอเคตอนนี้เราก็ทริปนี้ก็เป็นทริปที่มาคนละคู่กันนะ ซึ่งเราได้นัดหมายมาที่เขาจุกกัน เป็นอะไรที่ สวยแล้วก็ดีอยู่ แล้วก็บรรยากาศก็ดีเหมือนกัน ดีมาก คือประเด็นคือน้ำมันเยอะไปหน่อย พอละอองมันอยู่ใกล้น้ำแล้วก็แบบ เต็มไปหมดคล้ายๆกับฝนตกเลยตื่นมาแบบเปียกชุ่มไปหมดอ่ะ <laughs> คือที่แรกก็นึกว่า เยี่ยวรถที่ดอนจริงๆไม่ใช่น้ำค้างเต็มเลยเอาแล้วกูลืมกล้องเก็บพับ โอเคไปละกลับบ้านแล้วถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากคอมเมนต์นะครับว่าชอบนะครับ อยากให้ไปที่ไหนหรือว่ายังไงนะครับก็แนะนำกันมาได้นะครับ ซึ่งเราจะไม่ไปไหนไกลขนาดนั้นหรอก แต่ว่าใกล้ๆก็อาจจะไปได้ไม่รู้ทริปหน้าจะไปไหนนะทริปหน้านี้ไม่รู้จะเที่ยวไหนหรือเปล่า คือ ตอนนี้ไม่มีแผนเลยแต่ว่า ช่วงนี้ก็ทำงานหลักไปก่อน ก็ หางบประมาณหน่อย หางบประมาณเที่ยวอ่ะช่วงนี้ ไม่ค่อยจะมีนะ แต่ Camping ที่แล้วนี่เราได้ ไปเที่ยวในปีที่แล้วนะปีที่แล้วไม่ใช่ปีนี้นะ คือแล้วก็ไม่ใกล้สิ้นปีด้วยเราเที่ยวประมาณพฤษภาประมาณนี้แหละพฤษภาตุลานี่แหละ แล้วก็มาลงคลิป ปีหน้ามกราเลยแหละ โคตรนานแช่ไว้คือไม่มีเวลาว่างนะขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งงานดองนี่เยอะเพียบเลย คือตัดกันแทบไม่ทันเนี่ยคือแบบ ต้องขออภัยจริงๆนะ ถ้าใครอยากดูอะไร คลิปเที่ยวอะไรแบบนี้สนุกๆก็ สามารถคอมเมนต์ได้เพื่อ กด ใจเป็นกำลังใจอะไรอย่างนี้ เอ้ยไม่ใช่ กดถูกใจสิ กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจพูดอะไรเนี่ย ผิดผิดขัดละ ก็คลิปนี้ก็ จบไปเพียงตอนเก็บของนี่แหละ เดี๋ยวเรามาเที่ยวกันใหม่ใน ครั้งต่อไปนะคุณผู้ชม ก็ทริปนี้ก็สนุกมาก ตอนนี้ที่ผมพากอยู่นี่ก็คือตอนปัจจุบันนะครับซึ่งเดี๋ยวจะลง อาจจะลงภายในวันนี้ก็ได้ หรือพรุ่งนี้ก็ไม่รู้วันนี้วันที่20แล้วนะ20ห่างมาเยอะละ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับ อย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆเดี๋ยวครั้งหน้าจะไปไหนต่อ เดี๋ยวมาลงคลิปให้ดู ว่าที่เที่ยว จะมีอะไรบ้าง ซึ่งก็ไปหาที่เรื่อยๆแหละใกล้ๆแถวๆนี้แหละก็ไปเรื่อยนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับและขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบนะครับก็คลิปนี้ก็ไว้เพียงแค่นี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ